โอ้โหสวยไหมครับ สวยอ่ะอีกคนนึงครับโอ้โหอันนี้นางฟ้าเลยนี่นางฟ้า
นางฟ้าโบสถ์
พลอย
น้องพลอยน้องพลอยกี่ขวบลูก น้องพลอยโอ้โหอ่ะขอเสียงปรบมือกับนางรำของทุกคนด้วยครับโอ้โหน่ารักมากๆเลยครับ
ครับ น้ องมะนาวนี่จะรำจักรพรรดิส่งท้าย
อ่ะ มีคนหนึ่ง เมื่อกี้มายังไงถึงร้องเพลงใจแตกสลายซึ่งเชื่อไหมครับพ่อแม่พี่น้องครับเพลงใจแตกสลายยังว่าท่านได้เผยแพร่ไปเลยนะครับแค่ปล่อย teaser ไปซื่อๆปล่อยตัวอย่างซื่อๆแล้วแม่นางคือห้องได้เป็นเรื่องเป็นราวขนาดนี้หนูเป็นใครลูกหนูชื่ออะไรลูก
หนูชื่อน้ำหวานค่ะ
น้องน้ำหวานหนูอายุเท่าไหร่ลูก กี่ขวบครับลูก
4 ขวบค่ะ
4 ขวบ
โอ
บางคนพูดยังไม่ชัดเลยถูกไหมฮะโอ้โหแล้วน้องน้ำหวานทำไมถึงร้องเพลงนี้ได้ลูก
้
หนูเคย ปู่เปิดเพลงให้หนูฟังค่ะ
อ๋อคุณปู่เปิดให้ฟังคุณปู่มาไหมครับคุณปู่วันนี้คุณปู่อยู่ไหนครับอ๋อคุณปู่อยู่ทางนี้ใช่ไหมครับอ๋อคุณปู่อยู่ทางนี้คุณปู่เปิดให้ฟังเดี๋ยวนะครับ หนูอยู่ที่ไหนมากับคุณปู่นี่มาจากอำเภออะไรลูก
อำเภอพิบูลมังสาหารค่ะ
อำเภอพิบูลมังสาหารอยู่ตรงไหนครับอยู่ไกลจากที่นี่ไหมครับ พิบูลมังสาหารไกลจากอำเภอโพไซเราไหมครับ
ไกลครับ
ฮะ
เป็น
150 กิโล หนูมาที่นี่หนูอย่าบอกนะว่าหนูมาเพื่อมาร้องเพลงใจแตกสลายกับน้าหนึ่งเนี่ยกับพี่หนึ่งเนี่ย
เออ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้ใช่ มาร้องเพลงนี้กับพี่หนึ่งโดยเฉพาะเลยโอ้โหน่ารักมากๆเลยครับโอ้พี่ดาน้อยก็เหมือนกันอ่ะทุกคนครับ เดี๋ยวนะ อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะขอกราบอนุญาตพระอาจารย์นะครับเดี๋ยวนะผมมี เดี๋ยวนะผม
เออ เหลือบ่เนาะ
เรือบ่นอนะ
ท่านบ่เหลือก็ยืมพระอาจารย์เด้อ
อาจารย์นายอยู่ไหนครับอาจารย์นายหรือ
อาจารย์นายคง
พี่ทีมงานอาจารย์ต๊อดมีแบงค์
ให้กรรมการดูแลเลยครับ
แลกครับ
กรรมการเท่าแรก
ให้เด็กๆครับ อยากขอบคุณนะฮะอยากขอบคุณ
เอาคือจังได้ยินนั่นปูว่ามาเอามากนำ90 ล้าน
90 ล้านมันอยู่ใน ATM ไหมมันอยู่ในบัญชีไหม
คือโจกหายากเลย
โอ้ น่ารักทุกคนเลยเก่งทุกคนเลยครับ มา สุดยอดครับ ฮะ นี่ครับได้แล้วครับพี่ปรัชแล้วของผมมีอยู่ มันมีแต่แบงค์ละหมื่นไง
เออ เออ
คนเก่งครับน้องคนเก่งครับโอ้โหเป็นกำลังใจและขอบคุณที่หนูมาแสดง ความสามารถนะครับขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆเก่งมากลูกเก่งมากลูก
เออ
เก่งมากลูกเก่งมากลูกโตขึ้นหนูจะต้องเก่งขึ้นเก่งขึ้นกว่านี้อีกนะครับ
เออ
ครับหนูจะต้องเก่งขึ้นขอแลกได้ยังครับ
ขอโอ้ยบ่ได้ซ้ำบัดนี้คนสุดท้ายเฮ็ดจังไดบัดนี้
ครับผมนี่น้อง นี่เก่งจังเลยลูกโหสาธุสาธุ
แล้วผู้นั่งอยู่สุดท้ายอะ
ส่วนนางเอก เดี๋ยวเราต้องมีภารกิจร่วมกันอีกก่อนนะฮะต้องทำภารกิจก่อนถึงจะกลับบ้านได้
ครับ
อ่ะโอเคครับ
ลูกๆลำเพลงภูยอดทรัพย์วัดถ้ำไฮ
ได้ไหมลูกได้ไหมครับ
ลำร่วมกันที่สวยนะลูกนะ
อีกเพลงหนึ่งนะลูกนะอีกเพลงหนึ่งนะครับ
ครับ
อีกเพลงหนึ่งนะครับลูกอีกเพลงหนึ่งนะครับ ถวายเป็นบุญกุศลร่วมกันอ่ะ